You of what is pretty close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident. World
สวัสดี ครับท่านผู้ชมขอ
is white. We've gone to great lengths to be here
นำท่านผู้ชมเข้าสู่การ จำลองการแข่งขันฟุตบอล FA ครับ
a match of great consequence and massive interest in
คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการ มาเยือนของทางด้านฟูแล่มแหละครับ
Maybe a breath of wind, so football has no excuses for not being at its very best.
ก่อนที่จะไป รับชมคลิปกันรบกวนเพื่อน ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อ
The teams I know are pumped for this.
เป็นกำลังใจให้ผมใน การทำคลิปดีๆต่อ ไปด้วยนะครับผม
There are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, great sense of
สำหรับการแข่งขันจริง ของคู่นี้ครับก็จะ เตะกันในวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 เวลา
excitement and expectation.
5 ทุ่ม ครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ
So red and white, of course, the preeminent colours at Old Trafford.
ในส่วน ของสถิติการเจอ กันของทั้ง
It is now officially the largest football ground in England.
2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปได้
Its capacity
4 แล้วก็แพ้กับฟูแล่มหนเดียวเท่านั้นครับ
75,000.
โดยนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเอาชนะถึงถิ่นฟูแล่มมาได้1-0 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Given a lineup which suggests
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
3-6-5-2.
Well, I wouldn't be surprised if this were to remain as defensive as it's shaping up to be, Peter.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์รูประเม่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับ
3-5-2. Better on the pitch.
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
So it's a genuine defensive exercise in getting behind the ball.
เปิดมาเป็น
We're in for
ฟูแล่มครับตัดเกมได้
something rather unambitious and
ให้ขึ้นหน้ามาอาดามาเตาเร่
unadventurous.
มงทิ้งออกมาได้
I hope that's not the case.
เซิร์กซี่
As you can see, we've already started here.
ไหลออกซ้ายมาฮาวิแม็กควาย ฮอยลุนเล่นกับด้านเซิร์กซี่แล้วแทงมาช่องนี้หลุดเลยครับรัดมุดฮอยลุนรัดมุดฮอยลุนได้ล่อเป้าซัดตรงนี้1-0ครับขึ้นนำไวเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ถึง5นาทีครับ
To identify
What contribution
โอ้โหออกนำไวมากครับแล้วยิงประตู แรกให้กับแมนยูในรอบหลายเกมเลยครับทางด้านรัดมุดฮอยลุน
Feeling he might do something his reputation, but
ครับ
to do it like that, absolutely brilliant. I wasn't expecting that.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
And none of us were exactly sure how that was going to end up. And we were delighted to see such a delivery after such a splendid moving
นี่ครับบอลแทงมาตรงกลางครับ
Defensive to bring it back to
เซิร์กซีไหลต่อมาลัดมุดฮอยลุนหลุดมาล่อเป้าซัดด้วยซ้ายกับบอลเสียบเสาเข้าไปเลย แทงมาช่องนี้สวยมากครับเราลัดมุดฮอยลุนหลุดมาแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
Manchester United ahead, one goal to the good.
นับหนึ่งไวมากครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Berger.
Sessegnon.
ลูคิกจะดีดใส่ก้อยตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก
Lukic unable to make it happen for all his good intentions.
บอลสวน ของแมนยู ฮอยลุนมาคนเดียวยังเอาตัวรอดได้ แม็กควายได้เอาขวามา มาซาอุย เล่นมาตรงกลางฮอยลุนเชื่อมาที่เซิร์กซี่เล่นสั้นๆมา ลัดวุฒฮอยลุนไหลออกขวามา
He's got options out wide.
ครับมาซาอุยหยอดเข้าในตรงนี้มันเลยแล้วยังเคลียร์ได้ครับ เอาแล้วเคลียร์ไม่ดีมาซาอุยฝากมาฮอยลุนได้ปั่นอีกแล้ว2-0ครับอุไปกันใหญ่เลยครับไม่ถึง10
No, that's not the ball he wanted.
นาทีครับฮอยลุนได้รุนแฮตทริกเลยครับ
Next to no time. What a great finish, but what about the touch? It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest.
บอลจากทางนั้นกลับขวาครับหยอดเข้าในมาแล้วเคลียร์ไม่ขาดครับมาเข้าทางมาซาอุยฝากต่อให้แล้วคอยลุ้นจบครับ นี่ครับเคลียร์ออกมาไม่ดีครับแล้วมาซาอุยครับแทงต่อให้ฮอยลุนก่อนที่จะได้ล่อเป้าแบบนี้ครับ
Manchester United take a two-goal lead. Things should be comfortable from here on in.
No doubt as to who has the momentum here now.
ครัส แตง
The only doubt is how many is coming.
ให้มา ที่อาดามา ครัสแตงหยอดขึ้น หน้ามา
To thread it through.
บอลลึกเกินไปครับดาโร่เคลียร์
Traore
ออกข้างไปก่อน
to get on the end of this.
เป็น ลูกทุ่มของฟูแล่มนะครับ
Tries to get it clear.
ครัสแตง เอาแล้ว ดาโร่ตัดบอลได้
More than happy to take the muscular approach.
เล่นกับทางด้านรัฐวุฒิฮอยลุน ฮอยลุนกระชากไปเองดึงจังหวะรอออกซ้ายมาบูโน่เฟอร์นันด์
Bruno Fernandes.
ดาโลให้มาบูโน่เฟอร์นันด์
Bruno Fernandes. Gorgeous control there.
ย้อนกลับมาตั้งที่ดาโรครับแล้วหยอดเข้าในเซิร์กซีตรงนี้ ไม่ได้เลยครับ แล้วเขี่ยทิ้งออกมาก่อน
He goes looking,
อาดามา ตาโอเล่
and now they can launch a counter.
กระชากขึ้นหน้ามาครับอาดามาตาโอเล่ฝากเข้าในมาลาอูกิมิเนสแล้วซัดไกลตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
Traore. Great
น่าเสียดายครับจังหวะนี้
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
นี่ครับซัดด้วยขวาครับบอลไม่ตรงกรอบครับดาอูกิมิเนส โอนาน่าสาดยาวขึ้นมาสมิธโร ย้อนกลับมาตั้งที่
Anderson.
แอนเดอร์เซน
Castagna.
ไหลออกขวามาที่คาสแตง
Smith Rowe.
สมิธโร เชื่อมมาตรงกลาง
Sessegnon. Forward it goes. Lukic.
ลูคิก ไหลมาที่สมิธโลตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ฟาวล์แล้วครับ
Caught there, it's a foul.
เปิดหยอดมาเข้าทางโยโร มาไตเรริก ให้ประตูกลางคาซิเมโร ย้อนกลับมาตั้งที่ฮาวิแม็กไกว โยโร
Being played forward.
หวดยาวขึ้นมา ลูคิก เล่นกันทางด้าน
Berger.
เบิร์ด ย้อนคืนกลับมาครับสกินอนให้มา
Cecil
เบิร์ด <laughs> แล้วยังหนี เซิร์กซีได้
Brushed off the ball there.
สมิธโลเจอคาซิเมโรตัดได้เลยครับ
Diogo Dalot looks to clip it forward. Well played, he saw that coming.
แอนเดอร์เซนฝากมาที่สมิธโล ไหลออกขวามาคาสแตง แอนเดอร์เซนเปิดเปลี่ยนแกนมาเลยครับ
Cecil.
เซซินอนให้มา อังเดเปเรราตรงนี้เก็บเล่นไม่ได้
Is over the line.
เป็นบอลทุ่มของฟูแล่มนะครับ
Firmly met.
คาเซเมโรมงทิ้งออกมา ดาโรเชื่อมมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ แล้วหยอดมาหอยลุนพักแล้วซัดตามน้ำตรงนี้โอ้โห คมกริบเลยครับ3-0ครับแล้วเป็นแฮตทริกฮีโร่ของรัสมุสฮอยลุนครับ
Pulling clear here.
เอาจนได้ครับ
The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the one on side of doing the key ingredient.
บอลวางยาวมาของบูโน่เฟอร์นันเดสครับแล้ว หนีกันแบบล้ำหน้าได้ดูดบอลลงแล้วซัดตามน้ำทันทีครับ
Taking on this team, so
อะไรจะคมปานนั้นครับบอลสาดยาวของบูโน่ขึ้นมาครับแล้วดูดบอลลงอย่างเนียนก่อนที่จะฮาล์ฟวอลเล่ตามน้ำครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปเลย
Three without reply.
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับทางด้านฟูแล่มครับโดนหนีห่างเป็น3-0ครับ
Andreas Pereira. Manchester United are ahead here. It's been a good half for them.
เซิร์กซี่ เปิดเปลี่ยนแกนมาบูโดเฟอร์นันเดส
Fernandes.
ไหลให้กับทางด้านดาโร ลัดมุดฮอยลุน โอ้โหโดนสกัดตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวเลยครับ แล้วเป็น ลูกฟรีคิกเลยครับตรงนี้
Jorge Cuenca.
ลูคิก
Lukic
ฝากต่อมา
to get it forward quickly.
ลาอูกิบิเนส แทงออกมา สวยนะครับแอนเนเปเรราแล้วข้างในไม่มีใครแล้วย้อนมาตรงนี้อาดามาเตาเลยยิงตามนาโมโหบอลเหินกำคามันออกไปครับ
Sprayed out wide. Andreas Pereira.
Well, he did get himself into a good position. Something for him to cling to.
เปิดมาสวยแล้วอาดาม่าครับยิงตามน้ำไม่ตรงกรอบครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจบคมครับโอกาสยิงก็ไม่มากครับ3หนเป็น3ประตูเลยครับ
Well, it really is one cross after another.
ใน ขณะที่เกมรับของ ฟูแล่มวัน
Well, with a target to hit, why not?
นี้ครับ โหหลวมค่อนข้างชัดเจนครับปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูง่ายๆเลยครับ
It's simple, efficient, Mazraoui.
มาซาอุยหนีมาได้1ด่านมีลูคิกประคอง
Finding impossible to wrestle field.
เอาแล้วหนีมาได้ฝากเล่นกันได้เซิร์กซีออกขวามามาซาอุยแล้วข้างในมี 2 มาซาอุยยังไม่เปิดครับ
Plenty waiting in the middle.
ย้อนคืนกลับมาตั้งกันนี่อูกาเต้ บอลให้มาดาโรจะพลิกเข้าในตรงนี้สมิธโลเคียวมาก่อน แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Team running
เป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
really has been that straightforward.
ขึ้นนำฟูแล่มไปก่อน 3-0 หากเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Really suggest This looks
Well and truly sewed up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said. There's a spectacular turnaround.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่ม
Manchester United, 3 goals to the good after a really excellent first half.
เล่นครึ่งเวลาหลังครับ จะเป็นทางด้าน
It's been intriguing to watch.
ทีมเยือนครับฟูแล่มชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Zirkzee gets his final warning. Well, he knew what he was taking on there, Peter, on special delivery.
เบิร์ด ครับหยอดขึ้นหน้ามาคาซิเมโรเขี่ยออกมา ได้
Defending of the desperate variety.
บอลเนี่ยมาเข้าทางคาสแตง ให้มาตรง กลางสปิโด
Smith Rowe.
แล้ว
Great strength, too strong for his opponent.
อูกา เต้คู่ตัดบอลได้เล่นกับทางด้านรัฐวุฒิคอยลุนไหลออกขวามามาซาอุย
Ugarte.
บูโรเฟอร์นัน
Bruno Fernandes.
เล่นกับทางด้านเซิร์กซี่ แทงมาตรงนี้บอล
Good idea, just poorly executed.
มันสั้นเกินไปนะครับ
Lukic.
ลูคิก จะฝากมาไม่ผ่านอูกาเต้สปิโด
Smith Rowe.
ย้อนกลับมาตั้งที่แอนเดอร์เซน
Forward.
วางยาวขึ้นหน้ามา อานามา
Ugarte. Casemiro. Maguire. Maguire plays it forward.
เซิร์กซี่ ย้อนกลับมาตั้งที่ อูกาเต้แล้วผู้ตัดสินเป่าให้ได้ฟาวล์เลยครับ
Himself a free kick.
Anderson.
แอนเดอร์เซนให้มาทางด้านลูคิก
Lukic.
ไหลออกซ้ายมา เนลสัน เล่นกันทางด้าน เซจินอน
Well, already game, set, match, or so it feels.
บอลอยู่ที่สมิโดจะฝากเข้าในตรงนี้ ติดบูโน่เฟอร์นันด์ ลูคิก โอ้โหแล้วหนีบูโน่ได้ครับฝากมาตรงนี้เซิร์กซีเคลียร์ออกมาได้
Lukic.
Nelson.
เนลสันฝากประตูกลางสมิ โด
Smith Rowe.
ให้ มา ที่อารามาเตาเร่
It's a long trail.
อารามาแล้วหนีมาได้2สมิธโลปั่นตรงนี้โอ้ยไม่ตรงกรอบครับได้ลุ้นเหมือนกันครับทางด้านสมิธโล
Looking for the steal.
Smith Rowe reacted so well to bring that ball under control. It looked easy too.
บอลอยู่ที่คาสแตง
This defence just doesn't trust itself to play a higher line.
ให้มาสมิธ โล คาส แตง
Right, the people getting in behind.
ไหลออกซ้ายมา
Absolutely. It just opens up the opportunity of not only strikers getting behind, but the runners from midfield too.
แล้วคุณย่า
Smith Rowe.
เล่นกันด้านสมิธโล
Jorge Cuenca.
It's a loose ball.
เวนกาตรงนี้เสียบอลอีกแล้วครับ ลัดบุตฮอยหลุนมาคนเดียวคู่แล้วโดนลุม3ไปไม่รอดเหมือนกัน
Now Patrick Vieira. Good determined running there, but one back by the defence.
It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support.
จอเซกุนยา ให้มาที่เดลซันเปลี่ยนแกนมาคาสแตงเล่นเร็ววันทันที เนลซัน
Nelson.
ฝากมาตรงกลาง
And here's Ronaldo.
ลาอูกิมิเนสแล้วพลิกตรงนี้เอาแล้วเคลียร์ไม่ดี เนลซันสุดท้ายโยโร่ครับ สกัดบอลออกมาได้
Some really unwanted attention.
Well, he helps himself to a treble, Peter, and then they switch on. It's a bit late now.
ลัดบุตฮอยลุนไหลออกซ้ายมาดาโรเล่นชิงกับบูโน่เฟอร์นันด์
Bruno Fernandes.
บอลอยู่ที่ดาโรขุดโดนลุม2อยู่ตรงนี้ต้องวนกลับมาตั้งใหม่คาซิเมโร่ เปิดเปลี่ยนแกนทันทีครับออกขวามาแม่นกับทางด้านมาซุยเซิร์กซีเล่นชิงมาแล้วว่างเลยครับจังหวะนี้แล้วมีเวลาหยอดเข้าใน
Lobs it in gently.
<laughs> เลโน่ครับปัดทิ้งออกมาได้
Asking for trouble.
แล้วบูโน่หยอดเข้าไปที่เดิมตรงนี้ยังเคลียร์ออกมาได้ เนล สัน
It's played forward.
รอบนี้ แม่นครับอัง
Looking to break out here.
เดเบร่าย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เอาแล้วไป จ่ายบอลเสียเองดื้อๆเลยครับผู้เล่นฟูแล่มครับ
Ugarte.
Zirkzee.
เซิร์กซี่แทงออกขวามาเล่นกันได้มาซาอุย มาซาอุยกระชากมาจนสุดเส้นหลังยังไม่เปิดวนตัดเข้าในมาครับมาซาอุยแล้วโดน โอ้สไลด์กวาดตรงนี้ มาเข้าทางนิวสัน
Andreas Pereira
สมิโดวนขึ้นกลับมา
standing his ground there. It is a tough
เดเซนไหลออกขวามาเลยครับกระแสงสมิโด
contest.
แทงมาจังหวะนี้ติดคาเซมิโร่ครับ
Ugarte drives it forward.
เซิร์กซีจะ ดีดมาตรงนี้
Position to make that interception.
คาแสงตัดได้ ลูคิก
Now it's Pereira.
เล่นสั้นๆมาลาอูกิมิเนส แล้ว สุดท้าย
And the weighted pass.
ยังมาเข้าทางครับบูโน่เฟอร์นานแทงต่อมารัฐวุฒิฮอยลุ
It's in good position.
น ดึงจังหวะฝากเข้าในมาบูโน่เฟอร์นาน
Bruno Fernandes.
เล่นสั้นๆมาเซิร์ก
Boy.
ซีตรงนี้ โดนกวาดแล้ว ครับ
Is looking. Bruno Fernandes.
บูโน่เล่นกับทางด้านอูกาเต้ ให้มา
Castagna.
หาแสงฝากมาทางด้านอาดามาเตาเร่ไหลออกขวามา
Castagna.
หาแสง
And that has put paid to that.
แล้ว ลัดวุฒคอยลุนครับ จับแล้วฝากมาเซิร์กซี่แทงออกขวามาเลยมาซาอุยเล่นกับลัดวุฒคอยลุนซัดตรงนี้ไม่พลาดแล้วครับ4-0ครับวันนี้โอ้โหเหมาคนเดียว4ลูกครับรัดวุฒคอยลุนล่างทองครับ โอ้โหน่าจะจบเกมนี้เลยครับในนาทีที่89ครับประตูที่4มาจนได้ครับรัดวุฒคอยลุนครับ
Well, thinking about that, I think they can felt that in the training ground because it took them seconds to get the ball from.
บอลเล่นชิ่งกับเซิร์กซีครับไหลออกขวามาแล้วตบกลับมาซัดด้วยซ้ายครับ
Four in the game. He is the man.
ทำอะไรก็ดีไปหมดครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจังหวะ counter attack ครับแล้วจบด้วยรัดมุทคอยลุนครับ
Fulham are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now.
Well, you have to feel a little for the player being taken off here. I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done. I suppose it did need a little change.
Manchester United tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless.
มันไม่ยอมครับทางด้านฟูแล่ม อันนี้เบเรด้าเปิดมา แม็ก
Now Smith Rowe.
แล้ว
Oh, the ball's come loose.
ซัดตรงนี้หลุดออกหลังไปแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ ผู้สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะฟูแล่มไปได้4-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำครับในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อน
Out of the blocks quickly, they got themselves in front, and they just didn't look
ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วย นะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ